สวัสดีท่านผู้ชมครับผม คืนนี้มีเจ้า Isuzu NKR ครับผม รถห้างครับ รถห้างไม่ใช่รถประกอบนะ สวยๆเดิมๆเลยครับผมใช้งานดีเลยทีเดียวนะครับ ก็สภาพรถก็ประมาณนี้เลยนะครับใครสนใจก็ มาดูรถได้ครับผมอยู่ที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ทะเบียนก็816532สุรินทร์นะครับ หัวเดิมครับผมหัวเดิมๆสวยๆเลยนะครับ NKR นี่ครับ ไฟสวยครับผมไฟสวย นะ ตัวนี้เอาเดี๋ยวมาดูสภาพภายในครับ ภายในตรงนี้ มีตำหนิหน่อยครับผม มันรู้สึกว่ามันหักนะ เอาไปก็ไปเปลี่ยนใหม่นะครับ ไปเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวเราจะเปิดจากข้างในมานะครับตอนนี้ผมเปิดจาก ข้างในมาครับผมเปิดจากตรงนี้นะครับ จะดับเครื่องก่อนเสียงดัง เอา โอ้โห นึกว่าดังจากอะไรดังเครื่องเนี่ยNKR ครับผมตัวนี้มันร้อย กว่าแรงครับผม120ใช่ไหม120นะครับ ภายในก็ประมาณนี้เลยนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ ใช้งาน เบาๆนะครับผมงานเบา เจ้าของเดิมก็ใช้ขนพวกเฟอร์นิเจอร์พวกอะไรนะครับผมตัวนี้นะครับ เป็นหัวตอนเดียวนะครับผม แล้วก็มี อะไรแอร์ใช้ได้ไหมเสีย แอร์อะไรใช้ได้ไหม แอร์
ไม่ได้ต่อมีคอมมีอะไรครบ
อ๋อคอมอะไรมีแต่ว่าไม่ได้เช็คเนาะเอาไปก็ไปเช็คคอมแอร์ได้ครับผม นะ เช็คคอมเช็คอะไรได้นะครับ ตัวนี้เป็นยาง น่าจะเป็นยาง8นะครับยาง8ยาง8สวยๆเลยครับเดิมๆครับผม คัสซีนี่ไม่มีผุครับ เป็น6ล้อ คัสซี ประกบกับ ไม้หน้า5นะครับมันหน้า5นะ ชุด เฟืองท้ายนะครับก็สวยอยู่ นะรถดีมากครับผม นี่ครับ พื้นจะเป็นพื้นไม้ครับผม พื้นไม้แต่ว่าพื้นไม้นี่ไม่ผุนะ ไม่ผุครับ ยางก็ยังพอใช้ได้อยู่นะยางนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดครับ กระบะก็เดิม เดิมๆเลยนะครับ อ่ะให้ดูรอบคันนะครับผมรอบคัน โอ้ พื้นนี่ปูพื้นเหล็กเลยครับปูพื้นเหล็ก ขนาดความ กว้างความยาวตัวนี้ก็ กว้างน่าจะประมาณเท่าไหร่ เมตรยี่บ่ กว้างประมาณเมตรยี่นะครับ สวยๆนะครับมีคอกพร้อมนะครับตัวนี้ ขนข้าวได้ด้วยนะครับ นะ โอ้สวยครับสวยมียางอะไหล่มาด้วย ช่วงล่างเขานี่ ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยครับผม นี่ แบตเตอรี่ก็แบตใหม่ด้วย ไม่เคยชนไม่เคยเฉียวมานะครับ เครื่องแน่นเครื่องดีนะครับผม นะรอบคันก็ประมาณนี้ครับ เครื่องดีก็สีสวยเจ้าของว่างั้นนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้พร้อมเล่มพร้อมโอนครับผมนี่เล่ม เอกสารพร้อมเลยครับผมนี่ เครื่องยนต์4สูบ109 แรงม้า2เพลา4ล้อยาง6เส้นครับผม ทะเบียน816532ถูกต้องครับ ถูกต้องเลยครับทะเบียน นี่ เจ้าของรถ นี่ครับ รถมือเดียวจริงๆครับผมเนี่ย ไม่มีหน้าสามเลยเนาะ นี่ครับ
22 บาท
ภาษีนี่ ขาดแต่ไม่เกินนะผมภาษีนี่
รับชอบต่อ
65ปีเดียวเนาะ
โดนปรับ22 บาท
<laughs> ภาษีต่อให้ครับผมหรือไปต่อเองก็ได้นะถ้าอยากได้ไปนะครับ
ต่อกูได้
เอาเดี๋ยวมาดูเครื่องหน่อย นี่ เจ้าของเครื่องว่าเครื่องยังกิ๊กเลยครับผม เครื่องยังดีอยู่นะ ตัวนี้ คอมแอร์ถอดออกบ่
คอมแบร์ถอดออก
คอมไม่มีฝั่งนี้ ก็เป็นรถ
คอมแอร์นู่นไงคอมแอร์
ไหนโอ้ใช่ใช่ใช่ตามไม่ถึง
ฝั่งนู้นอ้อมไปฝั่ง
นี่คอมแอร์ครับผมอ่ะ อันนี้เครื่องยนต์นะครับ อีซูซุ เดก้า <laughs> เดก้าโอ้เปิดกระมัวเนาะเอ้า นี่เครื่องยนต์นะครับ โอ้โหนี่ เดิมๆเลยครับผม ของเดิม หัวเดิมอะไรเดิมหมดครับพวงมาลัย power ด้วยนะครับผมตัวนี้ นะ เกียร์ก็โอเคเดิมๆนะครับผมเกียร์ พื้นก็พื้นไม้ครับผม เอาเดี๋ยวให้เจ้าเกสตาร์ทให้ดูหน่อย เดี๋ยวเรามาดูว่าเครื่องโอเคไหมมีไอมีหลวมอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวราคาเดี๋ยวค่อยมาคุยกันครับผม ครับผม โอ้ สตาร์ทติดง่ายครับ โอ้ ไม่มีไอเลยครับผม เครื่องดี ว้าพี่น้อง เครื่องดีมากครับ มีสายพานดังหน่อยครับผม แต่ว่าเครื่องนี่นิ่มเลย คันเร่งยังดีอยู่ครับ เอาไปก็ไปเช็คสายพานหน่อยก็ ใช้ได้เลยสบายสบายนะครับผมแล้วก็ไปเช็คชุด คอมแอร์นะครับผม จบเลยครับคันนี้ นะ โอ้โห กี่เกียร์ครับนี่ กี่เกียร์5 เกียร์6กับเกียร์ถอยเนาะ เกียร์ใส่ง่ายอะไรง่ายนะเสี่ย โอเคครับผม เอาฤดูกาลนี้ก็ใครมองกันอยู่ครับผมมาไปขนข้าวคนไรนะ มี ตัวชุดขนข้าวพร้อมนะครับผมเครื่องคอกเอาไว้บรรทุกนะครับผม อันนี้ก็แจ๋วๆเลยนะครับ เอาใครสนใจก็โทรมาครับผม 0808432910 นะครับผม ช่วงล่าง แหนบเดิมครับผม พวงมาลัย power ครับ คัสซีสวยครับผม นะ ไม้ก็ยังไม่มีผุเนาะ ไม้ยังดีๆเลยเนาะ กระบะพื้นไม้แล้วก็ปูเหล็กแผ่นเหล็กอีกใช่ไหม เป็นพื้นไม้ด้วยแล้วก็ปูแผ่นเหล็กอีกนะครับ คัสซีเนี่ยไม่มีผุครับผม 100%นะครับ ใครได้ไปก็น่าจะแจ๋วเลยครับผม เอาไว้ ขนอ้อย ขนอ้อยขนมันนะครับ ขนข้าวขนอะไรได้ดีเลยเนี่ย ใครที่มองๆกันอยู่ครับผมรถคันนี้นะครับ โทรมาเลยครับผม 0808432910 นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ในช่องข้อความนะครับผมนะ ใครสนใจก็มาจับจองก็ได้ครับ กระจกเป็นกระจกหมุนนะครับผม เดี๋ยวแอร์เราต้องไปเช็คนะครับ แอร์ไปเช็ค ก็สรุปว่าแอร์ไม่เย็นนะครับ อ่ะ โอเคครับผม เอาใครสนใจก็รีบกันหน่อยครับผม รับรองอยู่ไม่นานแน่นอนครับ รถรับประกันเครื่องแห้งเครื่องดีครับผม คัสซีสวย นะรถใช้งานเองครับผมนะเจ้าของ อยากจะปล่อยครับผมนะใครสนใจก็โทรมาครับ โทรมาก็มาหาเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์เลยครับผมนะ อยากจะได้ราคาพิเศษนะครับผมนะเดี๋ยวค่อย มาคุยกันนะครับ ก็ราคาก็ ตั้งไว้ ตัวนี้นะครับ 350,000นะครับผม 350,000ก็ต่อรองก็ได้ครับผมต่อรองก็ได้ มาคุยกับ เจ้าของรถได้เลยนะครับผม ใครสนใจก็รีบๆกันหน่อยครับผมช่วงฤดูกาลหน้า เก็บเกี่ยว ข้าวแล้วนะครับผมเอาไปขนมันขนอ้อยตัวนี้สบายเลยครับ ความกว้างของเขาก็น่าจะประมาณ1.20 เมตรนะครับแล้วก็ความยาวก็ตัวนี้ก็ ประมาณการน่าจะตกประมาณ 1 2 3 3 เมตรกว่าๆนะครับผม3 เมตรกว่าๆอันนี้ก็ต้องขออภัยครับพอดีไม่มีตลับเมตรแต่ว่ากระบะของเขานี่ได้ทรง ตามรูปแบบลักษณะของรถ6ล้อนะครับสำหรับบรรทุกสินค้าได้เลยนะครับผมนะใครสนใจคันนี้โทรมาครับผม 0808432910 ครับสวัสดีครับ เอา โอ้เครื่องนิ่มมากครับพี่น้อง ใครได้ไปนี่ สบายเลยครับ โอ้โห รถเครื่องไม่รวมด้วย แจ๋วเลยครับผมเอา bye bye ครับผมสวัสดีครับ